สวัสดีค่ะ มาพบกับแมลงปอมิตซูอีกแล้วนะคะ วันนี้ปออยู่กับเจ้า Xpander Cross สีขาวนะคะ แต่งหล่อ clean clean แบบนี้นะคะ เดี๋ยวปอพาดูดีกว่า เพราะว่าจริงๆก็ไม่ได้หล่อแค่ภายนอกนะ ภายในก็อย่างหล่อเลยค่ะ นี่ค่ะ ก็ในส่วนของสเกิร์ตนะคะ ปอใส่เป็นในส่วนของสเกิร์ต Nexter นะคะ ซึ่งลูกค้า request มาว่าอยากได้ของ Nexter นะ แล้วก็ตัวนี้นะคะของ Nexter เขาเนี่ยจะมีตรงนี้ด้วย ซึ่งเลือกได้นะคะ จะเอาเป็นตัดแดงหรือว่าตัดขาวแบบนี้นะคะ แต่ว่าลูกค้าชอบ clean clean นะคะ ก็เลยเป็นตัดขาวแบบนี้ในส่วนของไฟตัดหมอกตรงนี้นี่เองเนี่ยค่ะ แล้วก็สเกิร์ตของเขานะคะของ Nexter ทรงนี้เพราะว่าดูค่อนข้างใหญ่นะแล้วพอใส่กับรถเนี่ยทำให้รถดูค่อนข้างแบบบึกบึนนะคะ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นดีไซน์ในส่วนของครอบกันชนหน้านะคะครอบแข้งหน้านั่นเองอะไรประมาณนี้ก็จะเป็นดีไซน์แต่ว่าที่จริงอ่ะเขาจะเป็นชิ้นเดียวกันนะ แต่ว่าเขาจะดีไซน์มาให้แบบว่าดูมีมิติอะไรประมาณนี้ค่ะ ส่วนด้านข้างนะคะคันนี้ปอก็จะในใส่ อ๋อปอลืมไปคันนี้นะคะปอติดกล้องด้านหน้ามาให้ลูกค้าด้วย ซึ่งไม่ใช่มีแค่กล้องด้านหน้านะเขาเรียกว่าเป็นกล้องมองภาพรอบคันเลยนะคะ ตัวนี้ เดี๋ยวปอพาไปดูข้างๆดีกว่าว่าด้านข้างเนี่ยติดตรงไหน ด้านข้างนะคะ จะติดตรงนี้ในส่วนของกระจกมองข้างนะคะ ด้านล่างนี้เหมือนปาเจโร่นั่นแหละค่ะ ที่ติดตรงนี้เลย แต่ว่าอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของ Xpander Cross ซึ่งติดเพิ่มได้นะคะ แล้วปอก็ยังติดกันสาดนะคะ เบ้ากันรอยมือเปิดและฟิล์มนะคะ ฟิล์มตัวนี้ลูกค้า request มาว่าอยากได้เป็นแบบว่า clean clean ใช่ไหมก็เลยติดเป็นตัวนี้เลยค่ะ Hi Cool อาร์ สิบ นะคะ ก็จะแบบว่าเป็นแบบออกใสๆตัดเขียวนะคะ ทุกคนลองดูว่าเข้ากับรถสีขาวคันนี้มากๆเลยนะคะ มันตัดดูออกแบบ clean clean ดี ส่วนด้านหลังนะคะ ก็ยังใส่ในส่วนของสเกิร์ตหลังของ Nexter นะคะ ซึ่งตัวเนี้ยจะเป็นท่อเหลี่ยมแบบคู่นะคะ ข้างหลังเนี่ยเขาก็จะมีเหมือนกันที่เป็นแบบว่าตัวเหมือนแข้งแข้งหลังอะค่ะ ก็คือครอบใต้กันชนท้ายนะคะ ตัวนี้เป็นดีไซน์มาเหมือนกันทำให้รถเนี่ยดูแบบเพิ่มความมีมิติมากขึ้น แล้วก็ตรงนี้เลยปอใส่ประตูท้ายไฟฟ้ามาให้ด้วยนะคะเขาเรียกว่ากล้องรอบคันแล้วแล้วก็มีประตูท้ายไฟฟ้าด้วย แล้วก็นี่ค่ะภายในนะคะ ตรงนี้นะคะ ปอใส่ในส่วนของพรม หก ดี นะคะ มาให้ด้วยซึ่งจะสามารถเลือกสีได้นะคะ แต่ว่าอันนี้ลูกค้าเลือกมาเป็นสีดำเพราะว่าอยากจะให้เข้าเซ็ตกับตัวคอนโซลอะไรประมาณนี้นั่นเองค่ะ แล้วส่วนภายในนะคะ เดี๋ยวปอพาไปชมดีกว่า แล้วไปดูกันค่ะว่าติดกล้องรอบคันมาแล้วข้างในว้าวขนาดไหนตามมานะคะ ค่ะ เป็นยังไงบ้างคะกับภายในคันนี้นะคะปอติดกล้องมองภาพรอบคันอย่างที่ทุกคนเห็นด้านนอกแล้วใช่ไหมคือมันจะมีกล้องหน้านะคะกล้องกล้องด้านข้างแล้วก็กล้องหลังนะคะทำงานแบบ Bird Eye View ด้วยนะคะ แบบ สามร้อยหกสิบ องศาเลย แล้วภายในนะคะปอก็ยังใส่ในส่วนของจอนะคะ Android แรม สี่ นะคะ สิบสาม นิ้วนะคะ ซึ่งแบบใหญ่ๆแบบนี้นะคะ ดูได้จุใจกันเลยนะคะ สามารถเล่นแบบว่า YouTube หรือว่าแอปพลิเคชันต่างๆนะคะนำทางระบบนำทางต่างๆ หรือเราสามารถดูกล้องรอบคันได้ด้วย นี่ อันนี้ อันนี้ปอจอดเฉียงนะ เพราะว่าเราถ่ายรีวิวไง ปอก็เลยจอดเฉียง หันหน้าออกโชว์รูมนะคะ แล้วก็คือตัวนี้นะคะสามารถมองกล้องได้หลายรูปแบบนะคะ ไม่ว่าจะเป็นมองกล้องจากด้านหน้านะคะ ก็คือตัวภาพจอใหญ่เนี่ยจะเป็นกล้องด้านหน้า กล้องด้านหลังด้านข้างนะคะ หรือแม้กระทั่งรอบคัน และและเราสามารถบันทึกวิดีโอนะคะ ตลอดนะคะ ทั้ง สี่ ตัวเลย คือมันไม่ได้แค่บันทึกด้านหน้านะ เขาเรียกว่าบันทึกแบบรอบคันนะคะ ก็คือเราสามารถมาดูภาพย้อนหลังที่ตัวนี้ได้เลยค่ะ ก็สามารถกดเข้าไปดู ที่ไฟล์ต่างๆนะคะ ก็จะมีแบบว่าให้เราดูว่าเราจะดูในช่วงเวลาไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็สามารถย้อนดูกล้องตรงนี้ได้นะคะ นี่ก็จะขึ้นแบบนี้เองทุกคน ออปชันก็ค่อนข้างเยอะนะคะ แล้วก็จอตัวนี้นะคะ ค่อนข้างจะสัมผัสแบบลื่นด้วยนะคะ ตัวนี้ก็จะมีแบบว่าฟังก์ชันหลายอย่างนะคะ ก็สามารถแบบว่ามาเปิดใช้งานกันได้เลยค่ะ ตัวนี้ อันนี้ก็จะมีแบบว่า เอฟ เอ็ม นะคะ แล้วก็จะมีแบบว่าเราสามารถโหลดในส่วนของแฟลชไดรฟ์นะคะ มาฟังเพลงได้ด้วยค่ะ แล้วตัวนี้นะคะ ปอก็ยังรองรับในส่วนของนี่ ยู เอส บี ชาร์จมาให้ด้วยนะคะ ก็คือจะเป็น ยู เอส บี ชาร์จตัวนี้เลย สามารถแบบชาร์จแบตตรงนี้ได้เลยนะคะ ถ้าสำหรับว่าลูกค้าที่อยากใช้งานแบบสะดวกสบายไม่ได้ชาร์จจากข้างหลังตรงนี้ เพราะว่าจริงๆตรงเนี้ยตรงเท้าแขนของเรานะคะ ด้านหลังก็จะมีที่ชาร์จแบตด้วย ก็จะเป็นพวก Type C หรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็มีมาให้ด้วยนะคะคันนี้ เป็นยังไงคะกับออปชันคันนี้ที่ปอใส่มาให้ก็คือทั้งแต่งชุดสเกิร์ตนะคะ แล้วก็มีกล้องรอบคันมีจอด้านหน้านะคะ แล้วก็กล้อง เอ้ย ประตูท้ายไฟฟ้า ประตูท้ายไฟฟ้านี่เปิดได้หลายรูปแบบด้วยนะคะ จากรีโมทก็ได้นะคะ ตัวรถก็ได้ หรือว่าจะเปิดจากภายในก็ได้นะคะ ก็คือสามารถสั่งงานการเปิดได้หลายรูปแบบเลย เดี๋ยวให้ยังไงปอพาไปชมโปรโมชั่นแล้วกันเนาะว่าตอนนี้โปรโมชั่นพิเศษอะไรบ้างตามปอมานะคะ แล้วก็มาถึงในส่วนของโปรโมชั่นนะคะ ก่อนอื่นปอต้องบอกก่อนว่าเจ้า Xpander Cross นะคะ Hybrid คันนี้ ราคาอยู่ที่ เก้าแสนหกหมื่นหนึ่งพัน บาทเท่านั้นเองนะคะ แต่ว่าถ้าเป็นสีขาวหรือว่าถ้าเป็นสีเขียวเนี่ยก็จะเพิ่มอีก หมื่น ค่ะ แล้วก็แต่งแบบนี้เลยนะคะ คือตอนนี้ปอจัดโปรโมชั่นแต่งให้แบบครบเซตเลย เดี๋ยวปอจะแจ้งทีละรายการละกัน คือโปรโมชั่นที่หนึ่งนะคะ ก็คือว่าชุดแต่งรอบคันแบบนี้นะคะ แต่งครบแบบนี้เลย ดาวเพียง เก้าพัน บาทเท่านั้นเอง หรือทางเลือกที่สองนะคะ คือแต่งแบบนี้เหมือนกันนะคะ ครบเซตเลย พร้อมประกันภัยชั้นหนึ่งนาน สาม ปีค่ะ และทางเลือกที่สามนะคะ ก็คือว่าเลือกรับนะคะ ดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นานถึง หก ปีเลยนะคะ ถ้าพี่ๆท่านไหนสนใจโปรโมชั่นดีๆแบบนี้ ทักเข้ามาหาปอที่เบอร์หรือ ไอ ดี ไลน์ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ หรืออยากได้โปรโมชั่นอื่นๆนะคะ คือแบบว่าเออน้องปอแต่งแบบนี้มันคลีนไปนะคะ อยากได้โปรไหนนะคะ ทักเข้ามาคุยกันก่อนได้เลย หรือว่าอยากให้ปอรีวิวรถรุ่นไหนนะคะ คอมเมนต์เข้ามาบอกปอกันได้นะคะ ปอเดี๋ยวปอรีวิวไว้ให้อีกทีนึง และก่อนจากกันนะคะ ปอฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ปอ แล้วก็ทีมงานของรุ่งเจริญเราทุกคนด้วยค่ะ ถ้ายังไงวันนี้เดี๋ยวปอขอตัวไปเช็ดรถก่อนนะคะ พบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ